ที่นี่คือโรงแรมเคมปินสกี้ ปักกิ่งนะคะ ห้องเป็นห้องไทยเริ่มต้นนะ อันนี้คือห้องของเรานะคะ อยู่ ห้อง เก้าศูนย์หนึ่ง ตอนนี้โรงแรมดึกแล้วนะ เปิดเข้ามานะคะ ก็ จะเป็น ห้องนอน ห้องเริ่มต้นนะคะ ก็จะเจอกับเนี่ย ตู้เสื้อผ้านะ มีสองตู้เลย ตู้นี้เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าธรรมดา นะคะ แล้วก็ตู้นี้จะเป็นตู้ ที่เป็นเซฟด้วย มีเซฟเล็ก แล้วก็มีร่ม มีลิ้นชักให้ มีทุกอย่างอะค่ะ ก็ห้าดาว แล้วส่วนถัดไปก็จะเป็น มินิบาร์นะคะ ซึ่งมินิบาร์ที่นี่ก็ เอ่อ ต้องจ่ายต่างหากนะคะ ถ้าเกิดว่า เอาไป ส่วน ตรงนี้ นี่คือส่วนที่ต้องจ่ายตังค์นะคะ มีเบียร์แล้วก็มีโค้ก ส่วนนี้ น่าจะเอาไปได้ เป็นน้ำร้อนน้ำชา ห้องนอนนะคะ ในส่วนของเตียง ก็ หรูหรา พอสมควรนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ ข้างในนะคะ มีอ่างด้วย แต่ว่าสงสัยมากว่า เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะปิด เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ถ้าเกิดนอนสองคน อาบยังไงดี เห็นหมดเลย อันนี้ก็เป็นบานเลื่อนสไลด์ปิด ห้องน้ำนะคะ เปิดมา นี่ ใช้งานมาแล้วนะคะ อาจจะรกนิดนึง แล้วก็มีห้องส้วมข้างใน แล้วก็บันไดนี้ไม่แน่ใจว่าไว้ทำอะไรเหมือนกัน มันคืออะไรอะ ส่วนอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็ เอ่อ มี dental set ทุกๆอย่าง แล้วก็มี เอ่อ โลชั่นนะคะ ตามมาตรฐานห้าดาวทั่วไปนะคะ ยังไม่ได้เปิดดูวิว ขอดูวิวกลางคืนหน่อย ข้างนอกห้องมืดหมดแล้ว น่าจะเป็นสวนนะคะ ซึ่งตอนนี้มันดึกมากแล้วแหละ ก็มันไม่ได้มีวิวให้ดู